8 ปี 9 ปี ที่เราต้องเสียเรื่องการค้าทางสังคมเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อม ใช่ไหมครับเราเสียไปหมดเลย เศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมเราเสียหมดเลย
ไม่ได้พูดถึงผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจตัวพี่แท็กซี่เอง
ตัวของเราเนี่ยแหละคือด้านของสังคมสังคมเสียไปด้วย รายได้ของสังคมเราไม่ได้เลยครับ
565กำลังตกข้ามชุมพร
มันหายลงไป
ไปประสงค์งานกลับบ้าน
โดยที่ เราควรได้แต่เราไม่ได้
ตกแปดร้อย
คือส่วนใหญ่ลูกค้าจะเรียกเอา
ใช่ลูกค้าก็ไม่รู้แหละเอาความสะดวกสบายอันนี้คือเราไม่ว่า แต่รัฐควรต้องมีวิธีการป้องกัน ป้องกันอย่างไรล่ะเมื่อมัน ยุคมันเปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนเราใช้วอลวิทยุเรียกรถ มันก็ต้องเปลี่ยนตาม รัฐควรต้องพัฒนาตาม ถึงแม้ว่าวันนี้ช่วงลงทุนมันจะขาดทุนแต่ว่าวัน ปันผลปลายปีมันมีให้แน่นอนกับรัฐ ใช่ไหมครับแม้กระทั่งน้องๆเองก็ได้มีผลประโยชน์ด้วยเพราะอย่างน้อยก็ปลอดภัยเรียกผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งถามว่าถ้าหากว่ารัฐบอกว่าไม่มีใครชำนาญงานเรื่องนี้ มันเป็นไปไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมครับเพราะว่า
ไปหมื่นไปก็ 15,000 ละจะมางกเอาเงินซอยอีก
วันนี้สื่อทีวีถามว่าวันนี้มีกลุ่มเทคโนโลยีอยู่แล้วทุกคนก็ต้องเรียนเทคโนโลยีมาอยู่แล้วด้านอิเล็กทรอนิกส์ ด้านโปรแกรมเมอร์ นะด้านการเขียนโปรแกรมต่างๆเราทำได้หมดหรือว่าแต่น้องๆทำได้เลยตัวพี่เองยังทำได้เลย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้อย่ามาเถียงอย่ามาพูดว่าต้องใช้งบสูงต้องใช้คนจริงๆมันไม่ต้องไปพูดถึงงบสูงหรอกแค่ซอฟต์แวร์ตัวเดียว
เฮ้ยหัวร้อยหัวร้อยนึกว่ารถส่วนตัว
มันก็ปล่อยเข้าไปในระบบแอปพลิเคชัน ใช่ไหม
คือเอาพวกพี่เป็นสมาชิกหน่วยงาน
ใช่เพราะเรามีอยู่แล้ว80,000 กว่าคันเนี่ยถามว่า เรามีทรัพยากรมนุษย์อยู่แล้วเรามีองค์กรประกอบของคนที่อยู่ในอาชีพอยู่แล้ว องค์กรประกอบคือใครกรมขนส่ง เนี่ยองค์กรประกอบ ขนส่งนี่ดูแลรถทั้งประเทศ รถจ้างทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถโดยสารสองแถวสามล้อ รถป้ายเหลืองทุกชนิดกรมการขนส่งทางบกดูแลหมด
ถ้าเราทำเองเราทำได้
เราทำเองเราทำได้แต่เราอะรัฐบาลจะสนับสนุนหรือไม่ใช่ไหมเพราะวันนี้ถามว่าวันนี้ของใครเราน่ะ แอปเราเนี่ยมันก็สู้กับแอปนอกได้